ไปไหนแล้วคะพี่ พี่ทำอะไรคะพี่ สวัสดีค่ะพี่ ใครรื้อของคะ ใครรื้อของ คุยกันหน่อยค่ะ คุยกันหน่อย ว่าไงคะพี่ พี่ทำอะไรอยู่คะ
ไม่ยอมไม่ยอม
พี่คะคุยกันหน่อยค่ะ เบา ใจเย็น
โอ้หายใจบ้างดิลูกโอ้ย
พี่ โอ้โห พี่ทำอะไรอยู่คะพี่ ไอเลือดเธอนี่ใครทำคะ ใบโพ ใบโพคุยกับแม่บ้าง ใจเย็น ปล่อยบ้างหลอดนั่นน่ะ ปล่อยบ้าง
สนใจ
จ๊ะเอ๋คุยกันก่อนจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้โห
อย่าหวงหวง
ขอได้ไหมคะ แม่ขอกระป๋องน้ำได้ไหมคะ ขอดื่มน้ำบ้างได้ไหมคะ หนูจะเดินจงกรมไปไหนนะคะเนี่ยนะคะ
ไอ้ลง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 นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นั่ง sit down
นั่งดีๆนั่ง ดีๆ
sit down sit down เรียบร้อย sit down เรียบร้อย มีความสุขมากไหมคะ ยกมือขึ้น มีความสุขมาก ยกมือขึ้น อ๋อ อร่อยสุดๆ ยกมือขึ้น ใครอร่อยยกมือขึ้น อิ่มยัง อิ่มแล้วยกมือขึ้น อิ่มไหมคะ อิ่มหรือยัง ดื่มน้ำเยอะแล้วหมดป่องแล้วลูก อิ่มยังคะ ใครจะกินอีกยกมือขึ้น กินอีกไหมคะ ยกมือขึ้น เอา ไม่ต้องเดินไม่มีใครแย่ง sit down จ๋อจ๋อลูก เก่ง ใครก็จะไปแย่งหนูเนี่ยฮะ ไวจัดเลยเนี่ย น้ำเปล่าเนี่ย อร่อยมากไหมคะพี่ อร่อยไหมคะพี่ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน หวานให้แม่กันดิ แฉ่ง อะจ๊ะจ๊ะ